มันมีอะไรมากวนไม่รู้จ้ะฉันที่ต้องหาดูแล้วนี่พี่น้องเอ๊ะ มิฉะนั้น ต้องเกี่ยวกับ เลยตอนศูนย์มันที่ส่งสัญญาณมาน่ะกันว่าต้องเกี่ยวดิ หรือว่าเรายังไม่ได้ไปเสียของนี่ พี่น้องพิมพ์มาบอกดาค่ะตอนนี้มีเน็ตยังตอนนี้เน็ตมียังค่ะ ทุกทีเลยสัญลักษณ์ของหลังของ <laughs> มันไว ก็มือโดนนิดนึงก็เลื่อนไปบนอื่นเนาะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะมาอีกคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเข้ามาเป็นกำลังใจกันค่ะเพื่อน เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามา มีอะไรเกินนิดนี่แหละ เมื่อค่ะ ยังออก ฝนตกนี่ ได้ยินไหมสวัสดีค่ะวันนี้ฉันก็ได้มาไลฟ์สดเก็บนาทีค่ะ เก็บนาทีสะสมนาทีค่ะอยู่บ้านนี่เลยอยู่กับคนเฒ่าเนาะตอนนี้ฝนตกได้ขึ้นบนไหลอยู่บน ไหลอยู่ข้างล่าง
อยู่บ้านบ้านเลยเนาะ
ที่ เสกยูทูบเอาเองค่ะศึกษาเอาก็ YouTube นะ
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวออกจากไหลแล้วกันจะลองดู
ขอบคุณค่ะ ที่กดให้ค่ะ ป้าเทียนก็มาเนาะป้าเทียนสวัสดีค่ะป้าเทียนฉันไล่สดเก็บนาทีอยู่จ้ะ ที่ยังอยู่เนาะจ้ะเนาะฉันมองไม่ถนัดเนาะที่นี่หนังสือมันก็เลื่อนขึ้นข้างบนแล้วเนาะ หนังสือมันเลื่อนขึ้นข้างบนที่เนี่ยฉันก็อ่านชื่อไม่ วันนี้ฝนตกค่ะว่าจะไม่ไลฟ์แต่ก็ เราเคยไลฟ์แล้วมันก็เหมือนเราขาดอะไรไปอย่างนึงจากเพื่อนๆก็เลยมาไลฟ์ มัน ไปแต่โอ้ยจังมันเป็นอะไรเว้ยโอ้ย
ไม่ดีฝนตก
ปกติฝนตกก็มีนะฝนตกก็มีปกติน่ะปกติฝนตกก็มี เนาะค่ะเนาะที่ฟังพอฟังออกอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่มันก็ ดิ้นเชิงแข็งเนาะบางทีก็พูดบางทีก็ไม่พูดเนาะค่ะเนาะ แต่จะให้ดีคุณโสภาให้หัวใจสอง ดวงสามดวงโอ้ไม่ใช่สามดวงเด้อหลายดวงอยู่อ้อมตัวดา <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบพี่น้อง พิมมาลาพรยังอยู่กับเราเราเห็นหนาอยู่ ไม่ยอมเขามาหรือว่าเขามาไม่ได้ นั่นเด้
หายไปแล้ว
ไปแล้วแกออกไปแล้ว
สัญญาณมัน ไม่ดีไหมแกก็เลยถอยเพราะว่า เมื่อกี้มันสะดุด
คนไหนแวะ คนไหนผ่านมาก็แวะเข้ามานะคะพี่น้องจ๋าแวะเข้ามา มาทักทาย มาพูดมาคุยกันได้จ้า แขกรับเชิญ กดตรงนี้น้องกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวกันเด้อทำไม สื่อมันออก เชื่อมต่ออ้ายกันแบบไหนกันไม่เข้าใจ
อันนี้ยังไม่เข้าใจอ่ะ
นึก นั่นนู่นแหละถึงว่า
อันนี้ยังไม่เข้าใจเราต้องถามผู้รู้
ไหนล่ะ ให้สัญลักษณ์แห่งความรักนะจ๊ะเนาะความรักความหวังดีให้เพื่อนให้เพื่อนเพื่อน creator ด้วยกันเนาะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่
ไปถึง60,000ก็ผ่านแต่ว่าคลิปต้องคลิปเด่น คลิปเขาเป่า
คลิป คลิปปัง
เป็นลบเมิดเลย แกแต่ที่ทำเป็นแสนน่ะแกไม่ผ่านน่ะครบ3 เดือนน่ะ
ก็ต้องมีอะไรคิด
แต่นี่ แกก็เลย กลับ
คุณโสภาให้หัวใจสองดวงสามดวงโอ้ไม่ใช่สามดวงเด้อหลายดวงอยู่อ้อมตัวด้า <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะขอบ
อะไรนั่นแหละ
ของเราก็
แกทำมา2 เดือนกว่า เอา3 เดือน
จ้ะ อ๋อถ้าเข้าไม่ได้นี่เราจะกดยังไงให้เธอเข้ามาได้ กดแล้วเด้อกดแล้ว ป้าเทียนขอบคุณหลายๆนะจ้าที่แวะเวียนมาหาน้องหนู ฉันกันละ ค่ะเนาะหรือว่าจะเข้ามาเนาะค่ะมีคนจะเข้ามาไหมคะ โอ้ สวัสดีค่ะเด้อไล่สดเอามันได้เร็วจ้าไล่สดเอาได้ทุกวันทุกวันนะจ๊ะเนาะวันละสองเวลามันได้เร็วหรือตอนฉันมาใหม่ๆฉัน ไปเข้ามาหา เด้อค่ะเด้อไล่สดเอามันได้เร็วจ้าไล่สดเอาได้ทุกวันทุกวันนะจ๊ะเนาะวันละสองเวลามันได้เร็วหรือตอนฉันมาใหม่ๆฉัน นี่
ไปถึง60,000ก็ผ่านแต่ว่าคลิปต้องคลิปเด่น คลิปเขาเป่า
คลิป คลิปปัง ค่ะ มันเหมือนมันมีอะไรมาหลบกวนไวไฟฉันน่ะ มันไม่ค่อยนั่นเนาะมันไม่ค่อย ตอนนี้คืออยู่ขายของนี่จ้าขายกระบ้านขายของนี่ กระบ้านขายของนี่จากคุณวิชัยยังอยู่ อะไรไม่รู้ ไหนเราพี่คนเมื่อกี้ออกไปแล้วนี่
เดี๋ยวว่าแต่นี่ ผ่านทางดาวทางเลี้ยวทางสตรีมพร้อมกันเลยจังว่า
เนาะ ไม่ได้ดูมองดูนอกหน้าต่างออกไปข้างนอกฝนตกเห็นแต่เม็ดฝนจ้ะพี่น้อง ฝนจะตก มีเพื่อนกี่คนแล้วเนาะได้ครบ5,000หรือยังเนาะจ้ะ ถ้าครบ5,000แล้วก็เหลือทำเวลาเนาะค่ะเนาะสมควรค่ะ มีใครเข้ามาไหมคะพี่น้องคนไหนแวะมาผ่านมา ก็เลยอยากจะขอลงก่อนจ้าพี่น้องชาวพี่ ครีเอเตอร์ทุกคนทุกคนค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดี
เนาะเออเฮ้ยแกก็เออไปเออเนาะ
ปาน เนี่ยคำว่าออกนะไม่เข้าใจคำว่าออกนะ
จักเลยเด้อเขาก็ไม่เห็นเขา
คำ
เอาแบบไหน
เอ็ง เขานะไม่ส่งไม่ได้ก็เพื่อนเลยดีนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองก็ดูอยู่ถ้าเขาเราก็ถ่ายคลิปส่งแล้วเองก็กดแล้วเองก็มาไลฟ์สดเนาะแล้วเองก็มาไลฟ์สดเก็บสะสมนาทีจ้ะที่ก็ค่อยๆมาทีละคนคือกันจ้ะ ก็ใส่เอฟเฟกต์ทั่วใส่ได้จักเด้กดทั่ว กดของเจ้าของ
เอ้า ตอนออกทำไมออกไม่ได้ ออกตัวไหนเนาะ
เลยบนช่อง Wi-Fi ที่มันเป็น ช่องสีฟ้าเนาะ ทางในมัน
อืม
คือของแฟนกันเว้ย เน็ตขาดทุกวันเลยของฉัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่อุตส่าห์เข้ามา
บอกหน่อยนะ สีเขียวหน่อย <laughs> บอกไปแล้วสีแดงนี่จะเสียความรู้สึกอีกกันนะ ก็เลยยังไม่ดู
ของ เราไม่เคยขึ้นแดงก็ยังขึ้นเลยอุ้มลูกอยู่จ้า <laughs> ก็มาบ่อยอยู่นะแต่เนาะแต่ฉันจำชื่อไม่ได้เนาะค่ะเนาะไม่ว่ากันเด้อค่ะ
อยู่นี่บ่ตกจ้า
อ๋อจ้ะอยู่นี่โต๊ะไปนั่งโต๊ะ แต่มันตก ไปดอก
ตกแต่ตกตอน
กดเชิญแล้ว จ๊ะเอ ไม่
มันไม่เห็นมัน
ควรค่ะมีลมด้วยค่ะ สงสัยพายุจะเข้าค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูข่าว ทีวีเนาะค่ะเนาะไม่อยู่จังหวัดไหน นี่
จ้าจ้า
คนที่จำชื่อไม่ได้ พูดถึงว่าจำได้อยู่ที่ท่านอุ้มลูกนะ ท่านจะอุ้มลูกเนาะค่ะเนาะท่านจะอุ้มลูกคนหนึ่งที่ค่ะทุกคนทุกคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
แกตกใจหมดเลยเออ
นี่ โอ
ตอนนั้นน่ะแกบอกว่าเก็บนาทีน่ะแกไล่ทุกวันไม่ได้เล็กนี่แหละวันละ2
้
นาทีแกได้
วันนี้ฝนตกค่ะว่าจะไม่ไลฟ์แต่ก็ เราเคยไลฟ์แล้วมันก็เหมือนเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งจากเพื่อนๆก็เลยมาไลฟ์เพื่อนไม่เป็น เดี๋ยวลองกดดูเนาะค่ะเนาะกดยังไงเนาะนี่เนาะ อยู่ที่ไหนคะ ทำไมไม่อยู่ด้วยกันก่อน แหมผู้ใหญ่นุชก็มาไม่เห็นจำสวัสดีค่ะผู้ใหญ่นุชออกแล้วนี่ค่ะ กดแล้ว ป้าเทียนขอบคุณหลายๆนะจ้าที่แวะเวียนมาหาน้องลูก ฉันกันล่ะ มีคน หนึ่งออกไปแล้วนี่ค่ะ ผู้ใหญ่นุชหรือเปล่าเนาะค่ะที่ยังอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังอยู่ ก็ไม่แน่ใจเนาะเนาะบางทีเขาก็อาจจะ ไหนเนาะอยู่จังหวัดไหนเนาะคุณวิชัยสวัสดีค่ะคุณอรุณอยู่จังหวัดไหนคะ คุณบัญญัติ จ้าทักทายโต๊ะแรงคันไงอ่ะ
อืมแรง
วันนี้ใส่ส่งเขตสองคลิปอยู่เลย ส่งคำขอไปแล้ว เอาเด้อไปล่างเลื่อน ต้องเลื่อนค่อยๆเนาะโทรศัพท์อันนี้มันแบบเอเตอร์จ้ะเขาเรียกว่าทีเอเตอร์เนาะ ที่ถ่ายคลิปเลียวน่ะถ่ายคลิปนะจ้ะ ก็สมัครบอลลูกศรแหลมๆน่ะที่มันไขว้กันแบบนี้น่ะเนี่ย จะของกดบนนี้ไหม
อืม ไม่เห็นก็เองไม่เห็น
นี่ ที่ยังอยู่เนาะจ้ะเนาะฉันมองไม่ถนัดเนาะที่นี่หนังสือมันก็เลื่อนขึ้น